อีหลีวะเนี่ย
ครับ แม่อยู่
เออบ่คิดฮอดแม่วะ
แต่คิดว่าก็ฮุกเอา
อดเอาสิมีบ่มีหมู่ยกเป็กแล้วเด้เนี่ย
เป็นแก่งฉันก็เลยออก
เด้กลับโดนปานใดสิมาอีก
เดินยื้อ
หรือว่าสิบ่มาแล้ว ฮะ
ฮะ
หรือว่าสิบ่มา
มา
เด้ ป้าที่อยากเก็บของหมดแล้วเด้อทุกคนค่ะที่อยากสิไปเอาเมียอีหลีหวะ ฮะ โอ้พ่อหาเมียมาให้แล้วหวะ เอาไปเอาถามอีหลีเมื่อบ้านเฮ็ดหยัง
หัว
ฮะ เมื่อบ้านเฮ็ดหยัง สิไปเฮ็ดหยัง เดี๋ยวฮะ
ตู้ตู้ไหนมันของเราอ่ะ
เออ ยัก
แล้วจะยกใคร
ฮะ
เมื่อบ้านไปแล้วเบิ่งแม่ดีๆเด้อ
เว้นแม่ดีๆครับ
เป็นจั่งใดแล้วโทรมาบอกเด้อเด้อเข้าใจบ่
ครับ
อือเบิ่งแม่เบิ่งพ่อพ่อก็เฒ่าแล้ว เข้าใจบ่ ไปอยู่ไสก็อย่าคิดฮอด
หนักมันหนัก
มันหนักมีอ่ะมันคือหนัก
ที่อยากขนของกลับบ้านแล้วนะจ๊ะทุกคนอ้ารถก็เอาขึ้นก่อนละ
เดี๋ยวค่ะ
เอาเลย ผ้าห่มนี่แม่ซื้อให้
เบิ่งก็
ยัก ผ้าห่มนี่แม่ซื้อให้เอาไปเลยมันค่อยอุ่นเนี่ยงาม เก็บไว้ เวลาคิดฮอดแม่ก็เบิ่งผ้าห่มเอา ใจบ่
นี่ว่าของ
เออคิดฮอดแม่ก็เบิ่งผ้าห่มว่าแม่ซื้อให้คู่กันกับน้องน่ะ อ่าผ้าปูแด เอาเมื่อนำ
โอ้ บ่เอาไปหรอก
เอาไปนำ เอาไปปูอยู่พุ่นห่มอยู่พุ่นรถ นี่ซื้อให้แล้วเอาไปนำเลย
ไปยังบ่
อืม เสื้อไปนำบ่ เด้อ เนื้อเสื้อเสื้อไปนำ โอ้ได้เมื่อบ้านบ่โดเก็บของขึ้นรถ เก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋า โอ้ฉันอยากจะไปเอาเมียอีหลีไว้ อันนี้คือพ่อของเพิ่นยังหนุ่มอยู่เด้อพ่อยังรออยู่เนาะพ่อไปจะได้เมียใหม่อีกได้อพ่อก็ได้ <laughs> พ่อเอาอีกบ่พ่อ <laughs> พ่อ พ่อบ่กล้าตอบย้านแม่ได้ยิน ลา เอฟ ซี ได้ด้วย เมื่อ
เอฟซีลากันเลย
เออสิเมื่อบ้านเฮ็ดหยัง
นี่บ้านก่อน
สิไปอยู่นำพ่อ
นี่บอกก่อน
อืมอยู่นำแม่
ตรงนี้
แม่แม่เพิ่นป่วยแม่เพิ่นบ่สบายเพิ่นต้องไปเบิ่งแม่เพราะว่าน้องน้องอยู่ไสเกาะ
น้องอยู่ข้างนี้ครับ
อ๋อน้องอยู่ชลบุรีบ่มีคนเบิ่งเพราะกลางคืนน้องเวลาแม่บ่สบายต้องแบบหายาให้แม่กิน แม่เราป่วยหนัก แม่ที่เนี้ย ขอให้ขอให้แม่แข็งแรงกลับไปแล้ว เฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้แม่กินเด้อ เห็นบ่ บ่แม่นให้ พ่อจ๋าเฮ็ดกับข้าวให้แม่เด้อว่าติ <laughs>
เอากันดีว่ะ
เอาไปนำผ้าห่มหั่นน่ะ ไปห่มจั่งใดล่ะ เออหมอนข้างแม่ก็เอาให้เอาไปเลย ยามสิมาก็ค่อยขนมานำอีก
มาค่ะ
อืม เอาหมอนไปนำ โอ้ยอยากจะถิ่มแม่เพิ่นไปแล้ว ต้องไปเบิ่งแม่อีหลีอยู่บ้านเพราะแม่เพิ่นป่วยมื้อนี้ไปแล้วแม่เพิ่นก็นอนอยู่หั่นจ่อย แม่เพิ่นบ่มีแรงเราเราป่วยมาโดนเติบแล้วแต่ว่าตอนนี้เราก็สิป่วยหลายกว่าแล้วสิย่างไปไสบ่ได้
นี่อย่างเนี้ยล่ะถุงดำดำเด่นๆแม่นนี่หยัง
ใช่
อยาก ไม่
เว้ยไห้นำทินยากแล้ว
สิกลับมาบ่ล่ะ
อืมคือใจดำแท้ว่า
ฮะสิกลับ
มาตอบแหม
หื
ฮะ
สิกลับมาบ่
ลุงถาม
อีกการกัน
อีกจังน้อยประมาณจักมือฮะ
หาอยู่
เออไปนี่ไปเป่าแม่คือว่า
เอ้ย แม่เพิ่นป่วยหนักเพราะว่าอั่น
เครียดขมหยังบ่คือว่า
อัน
ฮะ
เครียดขม
มื้อนี้ไปเห็นแม่เพิ่นนอนจ่อยจนบ่มีแรงที่จะเว้าแล้ว เพราะว่าเป็นลูกเราต้องเป็นลูกผู้ดีต้องเบิ่งแม่เข้าใจบ่รักแม่จั่งซี้แหละ
กูเลยพยายามโทรหา
ขึ้นรถแล้วเพิ่นจะเพิ่นจะไปเอาเมีย <laughs> อยู่นำพ่อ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 ยังหนุ่มอยู่เดะน่ะ
มาเถอะมามานี่
วันเกิดใกล้ฮอดละ
เอ้ยมันเกิดขึ้นมาเหรอ
ว่าจั่งใด
คอนเสิร์ตก็มีคอนเสิร์ตก็มีเร็วๆนี้บ่ไปนำแม่นบ่
อ่าเมื่อบ้านแล้วไปเบิ่ง
มันเป็นจั่งใดผู้ใดว่าหยังบ่
บ่
อืม
เอาว่า
มึงก็
ว่าเด้อ
มึงคือลูกผู้หนึ่งเพิ่นให้ไปอยู่บ้านก็ไป
ฮักว่า
ฮะ
ไปเบิ่งแม่ก่อนแม่ป่วยหลาย
อืม
ดูแลแม่ถ้าแม่หายดีแล้วค่อยมาใหม่
จำเบอร์ได้บ่
จำได้อยู่
ก็พยายามโทรหาเจ้าแต่ติดเครื่องตลอด
เบอร์หยัง เบอร์หยัง
อัน
โทรหากับว่าติดจักเทื่อ
โอ้อันเบอร์โทรศัพท์อันนั้นมันใช้บ่ได้เขาเขาตัด
เอาเบอร์หยัง เบอร์หยัง บอกมา
ฮะอันนี้เบอร์ใหม่ละ
เบอร์โทรพ่อใช่
เบอร์ไม่ก็เอามาสิวะ
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งเก้าแปดพ่อมึงติ
ศูนย์เก้าแปดนั่นเบอร์แม่ได้น่ะเอามามาให้
เบอร์เจ้าของเราศูนย์เก้าแปด
ศูนย์สี่
ศูนย์ยังสี่ก่อนศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
ยังกี่วันเนี่ย
สี่สองศูนย์
อ้าวบอก เอฟ ซี บ๊ายบาย
สองเจ็ดแปดสี่
สิกลับก่อนเด้อว่าสิ
ไปเด้อ เอฟ ซี ผมสิกลับไปแล้วครับ
อืมไปอยู่บ้านให้แจ้ง เอฟ ซี ด้วยกลับบ้านเฮ็ดหยังฮะ
เออ ไปสอนแม่
เออ ให้แม่หายไวๆดูแลแม่เฮ็ดกับข้าวให้แม่กิน
อืม
มันจะได้ค่อยได้บุญเข้าใจบ่
ครับ
พ่อแม่เพิ่นป่วยต้องเบิ่งเด้
เอาตอนนี้บ่คิดฮอดเจ้า
มัน
สำคัญเด้
ดิบัดนี้
มันสิไปอ๋อ
ผู้ใหม่อยู่ไส